ชายคนหนึ่งยอมปั่นจักรยานไปกลับที่ทำงานวันละหกชั่วโมง เพื่อที่จะหาเงินช่วยครอบครัว ย้อนไปตอนปี สองพันยี่สิบสาม แซมสันอดัมส์ชายคนนี้ทำงานที่ร้านเท็กซัสโรดเฮาส์ในรัฐเคนตักกี้ประเทศอเมริกา แต่ปัญหาคือบ้านของเขาอยู่ห่างออกไปกว่า สามสิบ ไมล์หรือประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรจากที่ทำงานเลยทีเดียว แถมตัวแซมสันก็ไม่มีรถยนต์ จะมีก็แต่จักรยานคันเก่าคันเดียว ทุกๆวันชายหนุ่มจะปั่นจักรยานมาทำงาน โดยต้องใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ปั่นจากบ้านมาที่ทำงาน และอีก สาม ชั่วโมงตอนกลับ ที่เขายอมเหนื่อยแบบนี้ เพราะจำเป็นจะต้องหาเงินไปใช้ในครอบครัวจริง ๆ จนเวลาผ่านไปหลายเดือน มีผู้หญิงอีกคนที่ชื่อโจเอลลอง เริ่มสังเกตเห็นว่าแซมสันดูเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่บางทีเพิ่งจะมาถึงที่ทำงานด้วยซ้ำ เธอเลยลองถามดู และได้รู้ถึงปัญหาของชายหนุ่มเข้า ตอนแรกโจเอลก็เสนอให้ชายหนุ่มติดรถมาด้วยเวลามาทำงานรวมไปถึงตอนกลับบ้าน และพอคุยทำความรู้จักกันไป หญิงสาวยิ่งรู้สึกว่าแซมสันเป็นคนดีมากๆ จนเธอเองอยากจะให้ความช่วยเหลือ ต่อมาเธอเอาเรื่องราวไปแชร์ใน Facebook และสร้าง account GoFundMe ขึ้นมา ซึ่งก็ได้ผล มีเงินบริจาคเข้ามา หกพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ซึ่งก็มากพอจะซื้อรถมือสองให้แซมสันสักคัน วันถัดมาโจเอลเลยเอารถคันนี้ไปเซอร์ไพรส์เพื่อนร่วมงาน พอรู้ว่ารถที่เห็นเป็นของตัวเอง ชายหนุ่มก็อดดีใจไม่ได้ และแทบจะไม่อยากเชื่อเลยว่านี่เป็นเรื่องจริง จากปั่นจักรยานรอบละสามชั่วโมง เหลือแค่ขับรถเที่ยวละสามสิบนาที ดีใจกับแซมสันด้วยจริงๆ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาจมานะครับ